News.
คนบางกอกยังร้องบอกว่าเราเป็นพี่น้องเดอะแมสไงเธอ
แต่พี่ปางฟังนะ อย่าให้เจนร้องคู่พี่ มันจะเป็นการฆ่า พี่เปล่าๆร้องไปพี่
ฮะ
เราขอร้องคู่กับเธอได้ไหม
อ่ะมา ปางอย่าเลย
อ่ะมา
อย่าเลยกับบูมอ่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าอยากได้ไหมก็เป็นเรื่องของโรงงานละกันเนาะข้างหลังบ้านละกันแต่แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้ว
ค่ะ
อ่ะอ่ะร้องเลย
มันไม่มีเพลงอะไรอ่ะ
อ่ะลองอ่ะลองคู่กันเลย
มันก็พี่อยากร้องเมื่อกี้
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็น
นั่ง
หายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป
ทำอะไรอ่ะ ส่งอะไรให้หนูเล่นเหรอโอเค
ไม่รู้เหมือนกันเล่น
อุ้ยฟังเสียงเดียวต่ออีกนิดนึง
แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ แต่ว่าตัวจริงเป็นไงแบบว่าได้อยู่เนาะ
อ่ะร้องต่ออีกนิดนึงค่ะ
ได้เอาลองต่ออีกนิดนะ
เพราะเธอคือดวง ใจ เป็นคนลามปามนะคะ
อ่ะเอาร้องต่ออีกนิดอะไรเนี่ย
โอ้
เสร็จแล้วค่ะ
เวลามันเหลือตั้งสามนาทีร้องแค่นิดเดียวหมดแล้วค่ะ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ โอ๊ยแต่ว่าแล้วแต่
เออ
บ๊ายบาย
คุณค่ะ อะไรนะ
อ๋อโดนลิขสิทธิ์ไม่ได้
พี่ปาง
ยังไม่ทันทำอะไรเลยหมดแล้ว
พี่ปังค่ะอ่ะ
โทรบอกโรงงานนะ
ว่า
โทรบอก
ว่าจ่ายเจนเพิ่มอีกห้าหมื่นเพราะมันสองพันบ้าน
ได้ เดี๋ยวจ่ายเลย
ไหนบอกมี
เอา
รีบ
พันไง
ไงดีเดี๋ยวถามก่อนเอา
จ่ายเลยในบอกมีพัน
ไหนบอกมีพัน
ไงดี มันไม่มีจริงๆมันหมดแล้ว
นี่ไปสองพันแล้วหมดแล้ว
ไปสองพันแล้วหมดไม่มันหมดตั้งแต่พันแล้วเราใส่
ตอนนี้ยอดเงินของคุณคือหนึ่งพันเออ
ใส่ตะกร้า
หมดแล้วมันไม่มีแล้วอ่ะ
หนึ่งแสนบาท เนาะ
เอาไงดี
เดี๋ยวพี่เปิดพีให้ โรงงานทำได้ในสามวัน
ต้อง
แต่ขอนะ
โอเคชัวร์นะ
แต่ตะกร้ามันจะไม่มีปัญหาใช่ไหมแม่
ขอได้ก็คือ
ขอได้
หมายถึงว่าส่งอะช้ากว่าเนี้ยสามวัน
ไม่แต่หมายถึงว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหม
ส่งช้ากว่านี้สามวัน
ไม่มีปัญหา
ไม่มีใช่ไหมแม่
แต่มันใช้ดีจริงๆนะใช้แบบอ้นอย่างเดียวเลยอะ
อยากให้ทุกคนได้ใช้นะประเด็น
เปิด
นิดเดียวแต่ได้นิดเดียวนะคะได้นิด
ได้นิดเดียว อ่ะเดี๋ยวพี่เขาเติมให้นิดเดียว
เดี๋ยวเติมให้นะคะอ่ะระหว่างเติมขออีกหนึ่งเพลงค่ะไม่อยากให้ฟังเพลงอันเนี้ยเข็มจีราร้องเพลงนั้นให้ฟังหน่อยเข็มจีราต้องรอดอ่ะ
เออเข็มจีรา
ใครก็ได้เงียบหน่อย
โอเคอ่ะ
โอเค
มึงอะ
เออได้กูเงียบได้แหละมา
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรก็ยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อ แบบนั้น เนี่ยเนาะเพราะเนาะแม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมัน เฮาสิผ่านพ้น ไป
โอ้โห โทนิกชบาคืออะไรอ่ะ
คุณอีกสบายเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็พิมพ์ว่าโทนิกชบาอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้จัก เออ เอฟ ซี เจนนี่ก็พูดไปเรื่องนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เออพี่จะไลฟ์โชว์เต้นช่วงดึกๆแนะแนะนำให้ไปดูไลฟ์พี่หน่อยได้ไหม
อ่า
โอ้ดึงคนด้วย
อ่
ได้
โอเค
ก็จะ
า
ได้ได้
ช่วยถือเนี่ยช่วยถือนะช่วยพี่ทำงานหน่อยนะเดี๋ยวพี่ก็ตั้งใจ
มันไม่มีขายแล้วนะ
พี่ก็ตั้งใจมาหาหนูเลยนะจริงมีงานนะมีงานเหมือนกันนะรู้ไหม
รู้ หนูรู้พี่ดังอ่ะ
โอ้โหอันนี้น่ะพี่อยากรู้หน้าม้าจริงปะ
พี่ปังขอโทษนะร้อง Happy Birthday ให้ฟัง
<laughs> พี่ปะ
เข้าใจเข้าใจเรา
เข้าใจเนาะเรา
เข้าใจ ไม่มีอะไรค่ะ
เราอยากพี่ปังร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟังหน่อย
พอดี ว่าใกล้ใกล้ถึงวันเกิดแล้วไม่มีอะไรค่ะ
เมื่อกี้ฟังช้ามาแล้ว
พี่ขาได้ไหมคะ
อุ้ยทำไมน่ารักจังอะอู้ อู้ในในกล้องในกล้องโคตรงาม เจนนี่เออเขาว่าไงอะ วันนี้นะคะก็อยู่กับปังนะคะตัวจริงปังเป็นคนตลกมากๆแล้ว
ใช่
พี่
ก็
แล้วค่ะ
คะสามพันบ้านแล้วนะ
ปังก็
พี่จ่าสามพันบาทพอแล้วค่ะหยุดแล้วค่ะ
โอเคจบ
โอเคจบ
หยุดแล้วค่ะ
ยอดหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทขอบคุณค่ะโอนที่ตรงนี้ก่อนออกจากบ้านนะคะขอบคุณค่ะมีแวดด้วยค่ะ
ค่ะ มีแบบด้วยค่ะ
เราก็ bye bye เลยเหรอไม่หมดเวลาทำไม
ใช่ค่ะบ๊ายบาย
หมดเวลาแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะเชิญค่ะ
บ๊ายบายค่ะเชิญค่ะ
อะไรอ่ะนั่งรอเพื่อตรงนี้
มาจะหมดแล้วค่ะ
เอาเอามาเอาคืนมา
บ้านสลับ
เอาเอาตัวอย่างกลับด้วยไม่ให้ไม่คิดว่าจะให้ใช้ได้หรอจริงๆบูมกับเจนใช้ทุกวัน
แล้วแล้วเจนนี่ตอบไลน์พี่ด้วยนะ
อ่ะอย่าพูดอย่างนั้น
อย่าพูดอย่างนั้นอ่ะ
ก็บ้านเขียว
บ้านเขียว
อ๋อโอ้ยเฮียแล้วไงขอโทษ กูก็โพส
เอาถือเร็วๆถือสบู่
มาเร็วพี่ ขอบคุณค่ะบ๊าย
เอาอะไรไหม
ค่ะ
บาย
อุ้ยพี่ขอโทษนะ
ไปไปพี่พี่ไป
ตะกร้าพรีเมียมจ้ะ
ไหนๆก็จะไปร้องร้อง Happy Birthday
เอาไม่เอาอะ
Happy Birthday ให้ฟังหน่อย
ไม่ร้องนะ
ถ้าสนิทกันกว่านี้กูด่าพ่อด่าแม่แล้ว
<laughs>
แต่นี้ไม่สนิทเฉยๆกูด่าหมดอะไม่สนหรอก
น้องบี กูชอบจังเลยอะ
กูเหนื่อยแต่ละคนแต่
พี่แล้วเอาของอะไรมาแค่นี้เนี่ยฮะ
แต่ละวันที่ฉันต้องเจอ
มาขายของสามแสนคนเอาของมา
บายเจนนี่ขอบคุณนะ
ค่ะ
มาจ้า
ขอโทษด้วยนะคะถ้าพูดไม่สุภาพนะ
สวัสดีค่ะ
แหมใครจะไปกล้าโกรธปังปังที่
เออ
กดไลน์ไลน์ไลน์
ประจ้า อ่ะ
มาจ้ะ
แบรนด์ต่อปุย
แบรนด์ตบรุยอันนี้
เป็น
ว้ายมึงกูว่าเราไม่ต้องพูดหรอกอันเนี้ย
มึงต้องซักนะบูม
เพราะเราใช้ทุกวันค่ะ
เวลาบูมเห็นน้ำยาซักผ้าบูมมีความสุขเหรอ
อ่ะ
ชอบจังเลย
ชอบ
ว้าย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่บูมบ๊ายบาย
แสนห้า จ่ายก่อนออกจากบ้านได้เลยนะ คุณพี่อันนี้ของแบรนด์อะไรจ๊ะ
เป็นแบรนด์มอลลี่ค่ะ เป็นน้ำยาซักผ้าที่เป็นเกรดพรีเมียมพี่เจนนี่
ขอ ขอราคาก่อนนะ
ราคาใช่ไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
จ้ะ
ตะกร้า
ขึ้นตะกร้าเลยค่ะ
ตะกร้ามาแล้วแต่ราคาปกติเท่าไหร่จ๊ะ ขึ้นตะกร้าขึ้นราคาลดให้เลย
ปกตินะคะเกรดพรีเมียมของเราจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะพี่เจนนี่
จ้ะ
กี่ถุงจ๊ะ
แต่วันนี้ในไลฟ์พิเศษของพี่เจนนี่นะคะ คือแบบราคาพิเศษมากในในเกรดนี้แบบไม่มีราคานี้แน่นอนค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ราคาขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ
ขึ้นเลยจ้า
ขึ้นยังเอ่ย
อันนี้คือกี่ถุงคะถุงเดียวใช่ไหม
อ่าราคานี้นะคะพี่เจนนี่จะได้หกถุงค่ะตะกร้าแรกได้หกถุงนะคะ แล้วก็ตะตะกร้าที่สองจะได้สิบสองถุงค่ะคุ้มมากและคุ้มสุดๆนะคะหนึ่งลังใหญ่ค่ะพี่เจนนี่ได้สี่สิบถุงคุ้มมากแนะนำเลยเพราะว่าเกรดนี้ไม่มี
จาก เท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไหร่
ไม่มีแน่นอน
เท่าไหร่จ้าตัวเอง
เท่าไหร่เท่าไหร่
ค่ะราคานี้
เท่าไหร่จ้าแม่จ๋า
อ่าหกถุงนะคะจะอยู่ที่ราคาร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
โอ้โห้
โอ
ราคาไม้ยังมาแล้วจับเวลา
มาก
ว้าย
คนแนะนำเลยเพราะว่าเป็นเกรดพรีเมียมของเราเป็นเกรดพรีเมียมเป็นน้ำยาที่ทั้งซักผ้าแล้วก็ปรับผ้านุ่มอยู่ในถุงเดียวบอกเลยว่าเข้มข้นมาก
จ้ะ
โอ้โหห้านาทีทุกคนพี่พี่จ๋ามีกี่บ้านจ๊ะพันบ้านหรือว่าไปต่อยังไง
ไปต่อเลยค่ะพี่เจนนี่อยากให้ทุกคนได้ลองเกรดพรีเมียมของเราในราคาที่แบบคุ้มมากคุ้มสุด
โอเค
โอ้โห
ๆแนะนำทุกคนกดโปรสิบสองถุง
ได้ มาค่ะ
โปรสี่อ่า สี่สิบถุงหนึ่งลังคุ้มมากค่ะ
อืม
กลิ่นหอมมากซักสะอาดและใครแพ้แพ้ง่ายนะคะแนะนำเลย
ปิด ปิดนมเจ้าของเพจ อ่าคุณพี่ตอนนี้ตะกร้าแบบหกถุงร้อยหกสิบเก้าคุณพี่คิดอะไรอยู่คะ
<laughs> คุณพี่อะไรอยู่คะ
อะไรนะคะ
หกถุงร้อยหกสิบเก้า
ทำไมขายราคานี้คิดอะไรอยู่คะ
อยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีค่ะพี่เจนนี่เพราะว่า
โอ้โ
อ๋อ
เกรดนี้ราคานี้ไม่มีไม่มีแน่นอนค่ะบอกเลยของเราเป็นเกรดพรีเมียมค่ะเป็นทั้งซักผ้าแล้วก็ปรับผ้านุ่มอยู่ในถุงเดียวกันค่ะ
ห โอ้โห
คุณพี่ตอนนี้พันบ้านแล้วค่ะ
เย้
เร็วมาก
อันนี้นะคะบูมต้องบอกก่อนนะว่าบูมใช้ทุกวันนะคะบูมเจนนี่ยิวใช้กันทุกวันนะคะอยากให้เชื่อบูมนะคะ
กลิ่นหอมมากค่ะหอมกลิ่นกลิ่นหรูกลิ่นแบบ
ใช่ค่ะ
เหมือนซักออกจากร้านเลยแต่ว่าราคาแบบสุดคุ้มบอกเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องใช้หลายขั้นตอนนะคะพี่เจนนี่ใช้ถุงเดียวครั้งเดียวแล้วก็ทั้งซักผ้าปรับผ้านุ่มไปในตัวเลยค่ะ
อือหื อ ค่ะ
คุณพี่ตอนนี้รู้ไหมมันคือห้าพันบ้านค่ะ
ห้าพันแล้วเหรอ
ห้าพันแล้ว
ห้าพันบ้านแล้วเหรอ
ห้าพันบ้านภายในหนึ่งนาทีครึ่ง ห้าพันบ้านภายในหนึ่งนาที ฉลองยี่สิบล้านเอ้ยยี่สิบล้านไปด้วยกันเลยไหมคะเขาดาวยี่สิบล้านไหมจ๊ะ โอ้โห ไม่ทันหมดแล้วเหรอ
มี
มี
พี่ใส่ไว้กี่บ้านคะ
พี่ใส่ไปกี่บ้านคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอ้โหยังไม่ถึงสองนาทีเลยค่ะ เดี๋ยวเขาดาว
อุ้ย แบบไปไวมากทุกคนแบบคุ้มมากๆแบบ
หมื่นบ้านแล้วนะคะหมื่นบ้าน
นี่มากเลยอ่ะ
ฮ
แล้ว
หมื่นบ้านละ
ะ
หมื่นบ้านแล้วจ้า
ค่ะ
พี่เอ็มนอนหลับ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะ
ไวเกิน
ไวมาก
คะ
ตอนนี้เวลายังไม่หมดนะจ๊ะ ไปต่อเลยจ้า
โทรหาลูกค้ากับโทรศัพท์ก็ได้นะ มันวางง่ายดิ
มันวางง่ายดี
มันวางง่ายดี
ได้ไหม เนาะ
อืม
นี่นี่เขาก็รุนนะเนี่ย
นี่ก็ไม่พอ
เราไม่
ตัวเองพูดอะไรหน่อยไหม
ยี่สิบล้านแล้วจ้าพี่เจน
เขาดาวยี่สิบล้านค่ะ
ฮะ เขากำลังอึ้งกับยี่สิบล้านอยู่ใช่ไหมพี่เจนพี่เจนกำลังอึ้งอยู่ ตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วจ้า พูดเลยจ้าขายเลยจ้า
ตัวเองขายเลย
เดี๋ยว
พูดไม่ออกอ่ะพูดไม่ออกแล้ว
จ้า
อ่าเดี๋ยวขอดมกลิ่นหน่อยนะ
โอเค ถ้าจะให้บูมกับเจนนี่ช่วยพูดบอกได้เลยจ้า
ขอใช้ตัวช่วยจ้า พูดไปเลยจ้า
ขอใช้ชุด
ขอขอขออนุญาตใช้ตัวช่วยค่ะ
โอเคจ้าอ่ะตัวช่วยที่หนึ่งค่ะ บี หนึ่งค่ะ พูดเลยจ้า อ่ะ บี หนึ่งเปิด เปิดฝาไม่ได้จ้า
เป็นเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ปวดฝาอะไรไม่ได้เลย
ลูกคุณหนูไง
ลูกคุณหนู
แต่ว่า
เปิดไม่ได้เหมือนกันพอดีเป็นลูกคุณหนูเหมือนกัน
อ่ะสำหรับบูมนะคะ
เปิดได้กับอุปกรณ์เลย
คือตั้งแต่ดมมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าเหมือน เหมือน luxury เหมือนเดินเล่นอยู่แถวไอคอนสยาม
ไหนอะ
อ๋อมึง two in one ด้วยไม่ต้องไม่ต้องเสียเงิน
อุ้ยหอมมาก
ไม่ต้องเสียเงินซื้อ
หอมแบบไม่ฉุนนะ
ถูก
หอมอุ่น
ใช่ค่ะพี่เจนนี่
ถูก
ๆหกถุงหมดแล้ว
หอมแบบผู้ดีกลิ่นหรู
หกถุงหมดแล้วก็มีเฉพาะที่เหลือนะ
เอาเลยก็
เดี๋ยวนะ พี่ปางทักมาบอกว่า ขอโทษนะ ถ้าพูดกับเจนนี่ไม่เพราะ เออ พี่ปางจ๋า